มีเข้ามาสักเกือบ 11:30เลย หัวหน้าก็โทรตามรถแล้วนะคะ แจ้งไปแล้วครึ่งชั่วโมงในการเดินทาง เป็นอยู่ไกลนะคะ เป็นอยู่ตรง โน้นเนาะกว่าจะมาถึงตรงนี้ ใช้เวลาค่ะรถจังหวะ
วันนี้ที่เดินทางเข้ามานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโล่งหน่อยค่ะ ซอยวันนี้ ก็ไม่มีรถพุ่งผ่านอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่าเรามาถูกช่วงเวลาละมั้งทุกคน ก็ถ้ามาถูกช่วงเวลาแบบนี้ก็ดีไปค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องหลบรถอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าเราก็วิ่งตามเลนของเราเหมือนเดิมละค่ะ
ไม่ค่อยหนักเลยทุกคน แต่30 ตัน ออกมาเที่ยงพอดีเลย เข้าไปตอน 11:30
ตอนนี้ก็ขึ้นลูกเวทนะคะ เตรียมที่จะขนย้ายนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทาง ไปตามตูดกันนี่แหละทุกคน เบนซ์ก็จะเป็นคันที่3นะคะ ตามตูดพี่ๆเข้าไปค่ะ สำหรับการเดินทางในรอบนี้ก็เป็นช่วงเวลาสัก บ่ายสองครึ่งค่ะทุกคน บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ก็วันนี้ ลากงานมาก็น้ำหนักเท่าเดิมแหละทุกคนก็30ตัน นะคะ แต่ว่าวิ่งไม่ไกลนะทุกคน วิ่งไม่ไกล วิ่งแค่ไม่กี่กิโลนะคะ เราก็จะนำมาเก็บไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นทางรถไฟที่เราข้ามสะพานตรงนี้นะคะ นานๆทีจะได้มองมุมนี้นะทุกคน ปกติแล้วบางครั้งนะ ข้ามสะพานตรงนี้บางทีก็เจอรถไฟมาพอดี ก็หลังจากนั้นก็เลี้ยวเข้ามาตรงเส้นที่เราจะเอาของไปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครนนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ลูกเวทที่เป็นใส่ก็จะใส่มาประมาณสัก3ก้อนค่ะ 3ก้อนนี้ก็ก้อนละ10ตัน 30ตันนะคะ ถ้วนๆเลย ก็หลุมก็เยอะค่ะ น้ำก็เลอะเต็มไปหมด เนี่ยจะให้ล้อดำแบบชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่มีหรอกค่ะทุกคน ลุยแต่ขี้โคลน ก็พอมาถึงหน้างานที่จะลงของเนาะ ก็จอดรอคิวค่ะทุกคน จอดรอคิว เพราะว่าพี่ๆเขาจอดเทียบกับเครนเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อย เราเป็นคันที่3ก็ รอต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นการลงงานนะคะ ซึ่งเบนก็ลงเสร็จแล้วนะ ก็เก็บภาพบรรยากาศการทำงานวันนี้มาฝากทุกคนนะคะ ก็ งานแบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบนานๆทีค่ะ เราถึงจะได้มาย้ายแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ไม่ได้ย้ายนานแล้วค่ะ อุปกรณ์แบบนี้ หลังจากที่เราลงงานเสร็จนะคะ เบนก็จะเดินทางกลับค่ะทุกคน กลับตอนนี้ก็ มาจนถึงไฟแดงที่ว่าเลยเข้าท่าเรือไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับไซต์งานตัวเอง แต่ว่าอะไรรู้ไหมวันนี้ โอ้โห ได้วิ่งวน2รอบ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบนด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ